ดิวข้ามปีเติมทันทีรับคาตานะฟรีตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่ มกราคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ top up สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรขึ้นไปนะฮะ เอาแล้วครับผมสำหรับใครที่อยากดูแผนที่ใหม่นะครับอ่าในระบบ สาม ดี แบบนี้นะครับสามารถมองได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับอย่างกับใช้ วี อาร์ ดูนะครับและก็มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะเอาเลยครับผม สำหรับวันนี้นะฮะเออมาส่องส่องดูเพจ Free Fire ดูว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับเออว่าจะทำคลิปอะไรดีนะฮะ เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้ทำคลิปอะไรดีเฮ้ยเดี๋ยวใต้คอมเมนต์ทำไมในเพจ Garena Free Fire มันมีแบบนี้ตลอดเลยอะคือแบบทุกคนขอให้แบบว่าชุดนี้ชุดนั้นกลับมาตลอดเลยดูดิมีคนไปขอเนี่ยกิจกรรมโน้นกิจกรรมนี้นะฮะซึ่งแต่ละกิจกรรมแบบมันมีชุดอยู่นะฮะที่อยากให้กลับมานะครับอยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับในคอมเมนต์เหล่านี้ที่ทุกคนขอให้กลับมาเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยดูดินะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่แบบคนขอกันเยอะๆอ่ะเน้นๆน่ะนะครับอ่าฮิตๆเลยนี่โอ้โหอันนี้ขอมาเป็นแผงเลย โอ้โห แบบจัดเต็มเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่านะฮะไอเทมอะไรบ้างที่น้องๆขอ จี เอ็ม เอาเข้ามานะครับเป็นไอเทม rare ไม่ rare นะครับเอาเลยครับสำหรับชุดชุดแรกเลยนะครับผมที่หลายคนอยากให้กลับมานะครับก็คือตำนานมาเฟียนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะอ่าหลายคนก็คงจะรู้จักกันแล้วนี่เดี๋ยวพี่โก้จะพูดไปด้วยนะครับไฮไลท์ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้นี่เด่นตรงที่ กางเกงของมันนะครับอ่าที่ไม่เหมือนใครแปลกแปลกอยู่นะฮะอ่านี่จัดไปสามหัวแล้วครับตอนนี้ จัดไป จัดไปสี่หัวนะครับตามสไตล์สายไฮไลท์นะฮะนี่ชุดมันก็จะเท่ๆแบบนี้หน่อยนะครับแต่เสื้อไม่ได้ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับกับชิ้นส่วนของหัวนะครับหรือว่าทรงผมนะฮะแต่จริงๆแล้วสำหรับชุดนี้นะครับหลายคนเรียกว่าชุดยากุซ่านะครับซึ่งมันมีทั้งอของตัวผู้หญิงและก็ตัวผู้ชายนะครับมาคู่กันเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมได้รับความนิยมที่สุดคือกางเกงนะครับก็คนที่ใส่ไฮไลท์นะครับผมดังๆหลายคนนะครับนำไปใส่นะครับสำหรับกางเกงนี้มีหน้ากากคาบุกิติดอยู่ด้วยนะฮะเอาแล้วครับสำหรับชุดที่สองนะครับมาแล้วนะคุ้นหรือเปล่านะครับสำหรับชุดนี้นี่มามาแล้วก็หนึ่งหัวเลยนะครับผมหัวแรกนะ เอาแล้วครับอ่าไปไหนกันหมดอ้าวเน็ตช้าใช่ไหมน้องชายเน็ตช้าแบบนี้ต้องโดนต้องโดนมากอื นะลากโอ้โหว้าวว้าวนี่ไงเรียบร้อยอ่าสำหรับชุดนี้ก็คงจะคุ้นกันอยู่ดีนะฮะอ่าก็หลายคนใช้อยู่แหละเรียกได้ง่ายๆเลยว่าหลายคนใช้อยู่เลยอ้าวยิงแบบนี้ยิงแบบนี้เรียบร้อยหัวแตกไปครับสำหรับชุดนี้นี่คล้ายๆแบบ อะไรอะราชบุตรเขยอะทรงผมมันอะนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะอ่านะครับแต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวนะนี่ไงเรียบร้อยนะครับผมหัวทุกเม็ดโอเคสำหรับชุดนี้แล้วนะครับสายไฮไลท์ของไทยนะครับคนดังเลยใส่อยู่นะฮะมีความพิเศษตรงที่มันมีเอฟเฟกต์นะครับตรงชิ้นส่วนหัวนะครับอ่ามีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์พิเศษเวลาเราวิ่งอะไรแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถเอาไป mix ได้กับหลายชุดและหาไม่ยากด้วยแต่มันกลับมานานๆถึงจะกลับมาสักทีนะครับผมอ่าสำหรับชุดนี้อยู่ใน อี โว นี่นะครับเวลาเอาไปแต่งเขาจะแต่งแนวนี้ เอาละครับสำหรับชุดต่อไปถือว่าเป็นชุด rare เลยนะครับและตอนนั้นนะฮะหาซื้อได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่ามาในตู้สุ่มรอยัลนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าส่วนที่ฮิตนะครับก็เป็นส่วนหัวมันอีกแล้วนะครับไม่ใช่ส่วนตัวชุดมันนะเออนี่ลากไปอีกตัวนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับมีชื่อว่าชุด Assassin นะครับจริงๆนะฮะอ๋อ Assassin หรือนักฆ่านั่นเองนะครับสำหรับชุดนี้นี่มาจากการ X กันนะครับอ่า Free Fire กับ Ragnarok นะครับซึ่ง จี เอ็ม บอกว่านะครับจะไม่กลับมาอีกแล้วชุดนี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากให้มันกลับมาเนี่ยคือไม่กลับมาแล้ว อ่าหัวฟ้ามีปีกเนี่ยนะฮะโอเค ก็ส่วนใครที่มีนะครับจะได้รับความนิยมมากในการแต่งกับกล้ามทองนะครับอ่าแล้วก็กางเกงขาวๆแบบเนี้ยนะฮะจะได้รับความนิยมมากเลยนะฮะอ่าในการอัดคลิปติ๊กตง ติ๊กต็อก อัดคลิปไฮไลท์อะไรแบบนี้นะฮะเอาแล้วครับต่อไปนะฮะก็คือชุดกล้ามทองนะครับอ่าหรือว่าอ่าตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยินหยางนะครับหยินหยางเออกิจกรรมหยินหยางนะครับโอเคฮะจัดไปสองหัวครับจังหวะนี้ไม่มีให้ยิงสักหัวแล้วนะรู้สึก <laughs> โอเคสำหรับชุดนี้นี่ได้รับความนิยมตรงเสื้อหรือว่ากล้ามท้องนะครับผมในส่วนของกล้ามท้องเนี่ยเยอะมากนะครับอ่าซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหยินหยางซึ่งมันจะมีกล้ามแบบหลายสีอ่ะอ่าและที่สำคัญมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับตอนสังหารมันจะขึ้นมานะครับอ่าสำหรับกล้ามทองอันนี้โอ้เจ๋งอยู่นะนะฮะอ่าและนี่ก็คือชุดที่ทุกคนอยากให้ จี เอ็ม เอากลับมานะฮะเออเป็นอีกหนึ่งชุดเลยที่ฮิตอยู่นะฮะและ นะฮะที่สำคัญเอาไปใส่นะครับผมได้กับหลายชุดมากๆไอตัวกล้ามทองเนี้ยไม่ใช่แค่ของผู้ชายนะของผู้หญิงก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับอ่าใส่กับหัวขาวหรือหมวกองค์หมวกเอฟจำพวกนี้ได้หมดนะครับเอาละครับต่อไปในส่วนของผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับของตัวผู้หญิงตรงนี้นะฮะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมอ่านะออกแนวจิ้งจอกจิ้งจอกนะอ่านะครับนี่ลากไปหนึ่งหัวนะก็สำหรับชุดนี้นี่มันมีความน่ารักตรงที่มันมีหูจิ้งจอกอ่ะออกมานะครับผมอ่านะฮะ ก็ สาวๆนะครับหลายคนถูกใจเลยสายไฮไลท์ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับก็จะนำไปใส่นะครับสำหรับชุดนี้นี่จริงๆแล้วชุดเต็มมาแบบนี้นะฮะอ๋อนะครับสำหรับชุดนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับแต่ว่าแบบหูมันกระดุกกระดิกได้ไงเวลาเขามาใส่เขาจะใส่กับกางเกงปีกนกนะครับกล้ามทองแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นรองเท้าหมีนะครับอันนี้ก็หลายคนอยากให้กลับมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็กลับมาแล้วนะหลายครั้งนะรองเท้าหมีแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ากลับมาครั้งสองครั้งเองไอตัวหูจิ้งจอกตัวนี้นะฮะ เอาละครับต่อไปเป็นชุดต่อมานะฮะที่หลายคนอยากให้กลับมานะครับในส่วนของกางเกงปีกนกนั่นเองนะครับซึ่งเซตนี้จริงๆแล้วนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแต่กางเกงที่เข้ามานะครับในตอนแรกๆเลยนะครับอ่าซึ่งเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอ่อ มันเป็นกิจกรรมที่นานๆมาครั้งไงนะฮะแต่ว่าสายไฮไลท์เอาไปใส่แล้วดังเลยนะครับสำหรับกางเกงปีกนกตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วพอตอนหลังนะครับ Free Fire ได้ออกมาเป็นเซตเลยนะครับก็เป็นเซต Angel นะครับผมอ่านะครับหรือเซต Angelic นะครับผมเป็นเซตปีกนกนั่นเองนะครับก็สำหรับเซตนี้แล้วนะฮะเอ่อจะมีในส่วนของกางเกงสีแดงนะครับอ่าที่มาและวันที่สองมกราคมนี้จะกลับมาอีกครั้งด้วยนะครับ เอาแล้วครับผมต่อไปว่าด้วยเรื่องของชุดผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับอีกชุดหนึ่งนะครับและก็มีชุดตัวผู้ชายด้วยนี่จัดไปสองหัวก่อนนะจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายยังไงครับ ตัวสุดท้ายยังไงครับผมโยกไป โยกไปเรียบร้อย สำหรับชุดนี้มีชื่อชุดว่า Red Light นะครับผมอ่าซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าตอนมาครั้งแรกเนี่ยจะขายใน Garena World เท่านั้นนะครับอ่าซึ่งหลายคนเรียกว่าชุดนักแข่งนะเพราะว่าตอนนั้นนักแข่งมีนะครับในยุคแรกๆแต่ตอนหลังนี้ก็ได้เอาออกมาขายตามคำเรียกร้องนะครับและนานมากปีหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะกลับมาครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชุด Red Light นี้มีทั้งขาสั้นและขายาวนะฮะเอาละครับผมและชุดต่อมานะครับก็ยังจัดอยู่ในชุดของ Evo นะครับผมนี่ลากหัวไปรัวๆนะฮะ ก็สำหรับชุดนี้นะครับผมตอนแรกๆนี่จะเข้ามาเอ่อน่าจะใน Lucky Royale นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนหลังพัฒนามาเป็นชุด อี โว นะครับก็คือชุดหุ่นเชิดนั่นเองนะครับอ่าเซตนี้นะฮะแต่พอตอนหลังจะเป็นแบบหน้ากากไฟด้วยมีสีไฟเมื่อก่อนมีแต่สีฟ้านะก็สายอะไรคนดังก็เอามาใส่เลยนะครับก็เวลาใส่นะครับผมก็จะแต่งตัวแนวนี้เลยนะครับอ่าดูแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคือใครนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง ยากมากกว่าจะมานะครับนานมากกว่าจะมาแต่ละครั้งนะครับสำหรับผ้าปิดปากอันนี้นะฮะและชุดสุดท้ายนะครับผมเป็นชุดที่ทุกคนยังคงรอคอยแต่น่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับผม <laughs> สำหรับชุดนี้เพราะว่าเป็นชุดในซีซั่นสองนั่นเองนะครับจุดเด่นก็คือหมวกนะครับก็น่าจะเด่นสุดแล้วแหละในบรรดาเครื่องแต่งกายนะครับในชุดผู้ชายก็ว่าได้นะครับก็คือหมวก F นะครับหรือว่าชุดซีซั่นสองฮิปฮอปนั่นเองนะครับสำหรับในเซตนี้ก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าเท่ทั้งชุดเลยนะครับจริงๆแล้วเท่ทั้งชุดเลยแต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งเสื้อกับผ้าปิดปากมันติดกันนะครับผมโอ้โห เท่มากเลยนะครับและกิจกรรมสุดท้ายที่ทุกคนอยากให้กลับมาเลยก็คือ ท่าปักธงนะครับอ๋อซึ่งน่าจะน่าจะเข้าปีที่สองเลยนะนะครับปีนี้นี่คือไม่มานะครับปีหน้าไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับท่าปักธงอันนี้นะฮะที่ทุกคนรอคอยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับพี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม